ยกที่2ครับ สำหรับมวยหญิง น้องแอมแฟร์เท็กซ์ กับจีเชงโอวิโลนักมวยจีนฮ่องกง จังหวะแรกกันเมื่อกี้นี้สักครู่นึง น้องแอมนี่ก็เดินเข้าหาตลอดนะครับ จีเชงจะดูจะ รูปร่างจะหนากว่าหน่อยอ้าวสาวหมัดสวนกันเลย นี่เป็นยกที่2ครับเตะกันไปแรกแข้งเตะล่างพยายามเตะล่าง น้องแอมพยายามเตะเจาะยางแม่จีเชงนี่ก็ต่อยหมัด 1-2 จีเชงต่อยหมัด 1-2 จีเชงต่อย น้องแอมเตะ แลกมากันสาวหมัดใส่กัน จีเชงมีตวัดแข้ง อ้าว สวนกันเลย แม่ก็น้องแอมก็โดนเหมือนกันเลยครับ ประมาทไม่ได้ลำหักลำโค่นของจีเชงรายนี้ก็ใช้ได้เลย อ้าวครับมีตอบโต้ครับดูแล้ว ดูอย่างตามสายตานี่ก็ใกล้เคียงกันนะครับ จีเชงรายนี้ก็อึดแข็ง น้องแอมกับแม่คนเชียร์เยอะ การขยับอ้าวแรกนะครับจีเชงก็มีอาวุธหลากหลายมีแข้งต่อยและแข้งตาม มี ใบหน้าตาเห็นบวมๆเลยครับจีเชงก็บวม ผมว่าน้องแอมก็คงมีรอยบอบช้ำเหมือนกันครับแต่ยังไม่เห็นถนัด แม่มวยก็แลกกันไงครับ อ้าว โดนสุดครับ จีเชงโดนสุดครับ ปลายยกที่2แต่ลุกขึ้นมาได้ครับอ้าวน้องแอมตามเข้าไปรัวหมดยกที่2ครับ น้องแอมได้ยกรับปลายยกครับ